สวัสดีจ้าเด็กๆ เห็นหน้าคุณครูกุ้งไหมลูกอ่าเดี๋ยวครูกุ้งขอปรับโฟกัสหน่อยนะคะอ่าเห็นแล้ว วันนี้นะ วิชาสุขศึกษาซึ่งคุณครูกุ้งนะหายไปนานมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเนาะหายไปนานมากเลยนะ วันนี้คุณครูกุ้งก็จะมาสอนเด็กๆเรื่อง ด้านสังคมและลักษณะนิสัยการ ซึ่งเมื่อคราวที่แล้วก่อนนู้นนานมากเลยครูได้สอนเกี่ยวกับเรื่อง อารมณ์นะร่างกายและอารมณ์ของเด็กที่อยู่ในช่วงวัย สามถึงเจ็ด ขวบใช่ไหมลูก และลูกๆเนี่ยก็ได้วาดเออสีหน้า สีหน้าเอออารมณ์ต่างๆใช่ไหมคะอ่ะยังจำได้อยู่นะเอาวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเรื่องนี้นะ ด้านสังคมและด้านลักษณะนิสัยการดูซิว่ามันเกี่ยวข้องกับเด็กๆอย่างไร และเด็กๆเนี่ยสามารถปรับตัวให้อยู่กับเอ่อสังคมภายในโรงเรียนได้อย่างไร ซึ่งตอนนี้สถานการณ์โควิดอยู่นะ เด็กๆก็ ปรับตัวสามารถปรับตัวเข้ากับเอ่อสังคมแวดล้อมภายในบ้านหนูได้นะเด็กๆนะเอาเราไปเรียนรู้กันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เด็กๆ ไปไปตามครูกุ้งเลยจ้า
วิชาสุขศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่อง ด้านสังคมและลักษณะนิสัย พัฒนาการด้านสังคมหมายถึง ความสามารถในการสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่น และการมีทักษะการปรับตัวเมื่อต้องทำกิจกรรมร่วมกัน รวมถึงการปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเองได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ นี้คุณครูจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่อง สังคมในโรงเรียนนะ เด็กๆเมื่ออยู่ในโรงเรียนแล้ว เด็กๆเอ่อจะสร้างความสัมพันธ์สัมสัมพันธภาพกับเพื่อนอย่างไร ให้เพื่อนรัก ให้ครูรัก และให้คนอื่นในโรงเรียนรักเด็กๆ อ่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันนะจ๊ะ ว่าจะต้องทำตัวอย่างไร เด็กในวัยนี้จะมีสังคมกับเพื่อนและครูที่โรงเรียน จึงชอบการเข้าสังคม และการพบปะพูดคุยกับคนอื่น ต้องการเข้ากลุ่ม และเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อนๆ โดยเด็กๆเนี่ยจะพยายามปรับตัว ให้เป็นที่ยอมรับของกลุ่ม ซึ่งอาจแสดงออกโดยการแบ่งปันสิ่งของให้เพื่อนก็ได้นะเด็กๆ หรือถ้าเพื่อนคนไหนไม่มีดินสอยางลบไม้บรรทัด เราก็สามารถให้เพื่อนยืมได้ นะ ถือเป็นการ ช่วยกัน นะคะนะคะ อยู่ด้วยกันเราจะต้องช่วยกัน เนอะแบ่งปันกัน และการปฏิบัติตนตามข้อตกลงของกลุ่ม ก็อย่างเช่น ในห้องเราจะมีข้อตกลงกันก็คือ ใครเป็นเวรอ่ะสมมุติเวร วันจันทร์มาถึงโรงเรียนแล้วทำอะไร กวาดห้อง จัดโต๊ะ เนาะและอย่างหนึ่ง เอ่อ การเก็บ กล่องข้าวก็จะเป็นเวรเหมือนกันนะนี่คือข้อตกลง ในห้องเรียนของเรานะคะ มาดูอันนี้ ลักษณะทางสังคมโดยเฉพาะในเรื่อง การเล่น บางคนเนี่ยชอบทำกิจกรรม หรือเล่นเกมและกีฬาที่ใช้พละกำลังมาก ถ้าใช้พละกำลังมากก็จะเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะเออเด็กผู้ชายเนี่ยจะใช้พละกำลังมากในการเล่น และเล่นกันเป็นกลุ่มเช่น การเตะฟุตบอลนะ การเตะฟุตบอล การวิ่งไล่จับกัน เตะฟุตบอลถามว่า เด็กผู้หญิงเล่นได้ไหม ก็เล่นได้เหมือนกัน แต่ว่าการเล่นเนี่ย จะต้องใช้พละกำลังที่ น้อยกว่าผู้ชาย ในรูปเขาเล่นวิ่งไล่จับกันนะ วิ่งไล่จับกันสามารถเล่นได้ทั้ง ผู้หญิงกับผู้ชายเล่นรวมกันได้ นะ แต่เป็นฟุตบอลเราจะต้องแบ่งกัน เราต้องแข่งกับเด็กผู้ชายกับเด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิงก็ต้องแข่งกับ เด็กผู้หญิง ถ้าเราเอาเด็กผู้ชายมาแข่งเด็กผู้หญิง ถามว่าได้ไหมลูก ไม่ได้ เพราะเด็กผู้ชายมีกำลังมากกว่า เด็กผู้หญิง ดู หน้านี้ บางคนชอบทำกิจกรรมหรือเล่นเกมและกีฬาที่ใช้พละกำลังน้อย และไม่ชอบเล่นคนเดียว คือใช้กำลังน้อยคือเล่นอยู่กับที่ ไม่วิ่ง ไม่วิ่ง ไม่เดินนะ อยู่กับที่ใช้พลังนิดเดียว เหมาะสำหรับกับเด็กผู้หญิง เช่น เล่นหมากฮอต อ่ะ เล่นหมากฮอต เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายสามารถเล่นกันได้ อ่ะ ต่อไปเล่นขายของ เด็กผู้หญิง เด็กผู้ชายก็สามารถเล่นกันได้ เล่นทำอาหาร เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายสามารถเล่นทำอาหารกันได้ มาดูเล่นตุ๊กตา เล่นตุ๊กตาเนี่ยเด็กผู้ชายชอบเล่นไหมลูก ไม่ชอบเนอะ ส่วนมากเด็กผู้ชายชอบเล่นอะไรลูก หุ่นยนต์ อ่ะ ดังนั้นเนี่ยเล่นตุ๊กตาก็จะเป็นเด็กผู้หญิง ถ้าเล่นหุ่นยนต์ก็จะเป็นเด็กผู้ชายเนอะ ซึ่งเราเนี่ยนั่งเล่นใช่ไหมลูก ไม่ได้เดินไปไหนเนอะ นั่งเล่น การนั่งเนี่ยเราถือว่าเป็นการใช้กำลังน้อย ไม่เหมือนกับการวิ่งเล่นใช่ไหมลูก อ้าวใช่เนาะ จำไว้ว่ากิจกรรมแบ่งออกเป็นสองอย่าง กิจกรรม กิจกรรมที่ใช้พลังพละกำลังน้อยกับกิจกรรมที่ใช้พละกำลังมาก ถ้าใช้พละกำลังมากเหมาะสำหรับกับเด็กผู้ชาย ถ้าใช้พละกำลังน้อยเหมาะสำหรับกับเด็กผู้หญิง นอกจากนี้เด็กอายุห้าขวบถึงเจ็ดขวบ เริ่มมีงานอดิเรกที่ชอบทำ ซึ่งลักษณะของงานอดิเรกเนี่ยยังแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างด้านความสนใจ โดยเด็กบางคนจะชอบงานอดิเรกที่ท้าทาย และได้แสดงความสามารถของตนเอง เช่น เราอายุแค่เนี้ย เราเลี้ยงปลาสวยงามได้ไหมลูก ได้ใช่ไหมเด็กป.หนึ่ง เลี้ยงปลาสวยงามได้ เลี้ยงยังไงไม่ให้ตาย เออ เลี้ยงยังไงให้ตัวมันสมบูรณ์ อ่า นี่ก็คือความท้าทายเหมือนกันเนาะ อีกอันนึงคือสะสมของเล่น ใครสะสมได้มากเท่าไหร่ ดีไหมลูก ดีเนาะ ถ้าใครสะสมน้อยก็แล้วแต่นะลูกเนาะ บางคนเนี่ยชอบของเล่นมากก็สะสมเต็มบ้านเลยเต็มตู้ไปหมดเลย จนถึงโตก็ยังสะสมของเล่นอยู่เนาะ แต่บางคนเนี่ยชอบงานอดิเรกที่อ่อนโยน หรือได้ความรู้ เช่น อ่านนิทาน เออ ใครชอบอ่านนิทานบ้าง ยกมือ อ่า มี อ่ะ เป็นเด็กที่เก่ง อ่านเยอะๆ จะได้อ่านหนังสือออกใช่ไหมลูก อ่า ใช่ วาดภาพ ใครชอบวาดภาพลูก อ้าว ยกโบหูชอบทุกคนเลย ใช่ เวลาวาดภาพเนี่ย เราก็จะจินตนาการด้วยใช่ไหมลูก โอ้ ใช่ แล้ววาดไปแล้วก็ระบายสีไปช่างมีความไหม มีความสุขเนอะ ใครวาดภาพสวยออกมาสวยก็เป็นปลื้มใจเนอะ ปลื้มมากเลย โอ๊ย หนูวาดรูปสวยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเนอะ อีกอันนึงคือสะสมตุ๊กตา ใครสะสมตุ๊กตาเต็มบ้านลูก เนอะครูเห็นห้องหนู ห้อง ห้องเรานี่แหละ เวลาอัดคลิปมา อัดคลิปการอ่านมา เห็นข้างหลังอ่ะ มีตุ๊กตาเต็มเลยอ่ะ ครูจำได้ใครเอ่ย เออ ใครคะ อ๋อ ต้นหอมใช่ไหม ต้นหอมหรือข้าวหอมนะ คุณลืมแล้วเนี่ย ข้าวหอมเหรอ เออ ใช่ใช่ข้าวหอม ชื่อจริงชื่ออะไรหนู ชยานิดอ่าใช่ชยานิดนะหูตุ๊กตา เต็มเลยอะสงสัยจะชอบสะสมตุ๊กตาตั้งแต่เด็กๆเนอะว่างๆเอาให้ครูตัวหนึ่งนะครูชอบครูชอบเหมือนกันนะจ๊ะ การเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของแต่ละบุคคล จะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่น ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะเด็กๆถ้าเด็กๆเข้าใจเพื่อน ยอมรับเพื่อน ช่วยเหลือเพื่อนแบ่งปันสิ่งของให้เพื่อน เราก็สามารถอยู่ในสังคมของโรงเรียนได้อย่างมีความสุข ไม่ใช่เพื่อนอย่างเดียวนะลูก พี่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 ด้วย แล้วเพื่อนต่างห้องด้วยเราจะต้องให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะมีความรักต่อกันแบ่งปันกัน แต่ช่วงนี้ช่วงโควิด เราไม่ได้เจอเพื่อนที่โรงเรียนใช่ไหมใช่เราอยู่ที่บ้าน สามารถ แบ่งปันความรักได้ไหมลูกได้แบ่งปันความรักจาก ผู้ปกครองพ่อแม่ที่เลี้ยงหนูมา ให้ความรัก ช่วยช่วยพ่อแม่ทำงานนะทำงานบ้าน ช่วยเหลือกัน เนาะ ทำยังไงให้แม่มีความสุขเราก็มีความสุขใช่ไหมลูกเออใช่เวลา เรียนก็เหมือนกันลูกเวลาครูให้ทำกันบ้านเนี่ยหนูก็ต้องทำเนาะขยันทำนะคะ บางครั้ง หนูส่งคลิปวิดีโอมา ครูเห็น บางคนก็น้ำตาซึมบางคนก็ ตาแดงต้องโดน พ่อกับแม่ตีหรือเปล่านะน่าจะมีนะครูกุ้งว่าเนี่ยเนาะอย่า อย่าขี้เกียจทำการบ้านนะลูกทำเยอะๆนะ โอเคไหมคะ อ่าโอเคเอามาดูการบ้านวันนี้นะ ครูให้ทำชีตเอ่อเอกสารของหน่วยที่สาม เหมือนเดิมนะกิจกรรมที่หนึ่ง เพศและการแสดงออกทางเพศเอกสารนี้คือที่ที่ได้ล่าสุดนะคะผู้ปกครองคะ โอเคนะเจอนะคะ อ่ะมาดูมาดูกิจกรรมที่หนึ่งข้อหนึ่งนักเรียนอ่านข้อความลักษณะทางเพศ และการแสดงออกทางเพศด้านร่างกายอารมณ์สังคม และลักษณะ ที่นิสัยที่กำหนด แล้วสำรวจลักษณะของตนเองว่าตรงกับข้อใด เขียนบันทึกคำตอบลงในตาราง อ่ะด้านร่างกายเขาให้มา ผมสั้น ผมยาว เสียงแหลมใส เสียงทุ้ม สวมกระโปรง สวมกางเกง ด้านอารมณ์ให้มากล้าแสดงออก ใจเย็น อ่อนโยน โมโหง่าย ร่าเริงแจ่มใส เอาแต่ใจ ด้านสังคม ชอบอยู่คนเดียว ชอบเล่นกับเพื่อน ชอบช่วยเหลือเพื่อน แบ่งปันสิ่งของให้เพื่อน เป็นที่ยอมรับของเพื่อน ปฏิบัติตามข้อตกลงของกลุ่ม นะเอามางาน มาดูงานลูก มีตารางนะ ตารางอยู่สามช่อง ช่องที่หนึ่งด้านร่างกาย ช่องที่สองด้านอารมณ์ ช่องที่สามด้านสังคมและลักษณะนิสัย ให้หนูสังเกต ตัวหนูเองว่าหนูด้านร่างกายหนูเป็นอย่างไร ด้านอารมณ์เป็นอย่างไร ด้านสังคมและลักษณะนิสัยเป็นอย่างไร ถ้าตรงตามข้อความที่กำหนดให้หนูก็เขียนลงมานะ ถ้าไม่ตรงข้อความที่กำหนดให้หนูสามารถเขียนข้อความอย่างอื่นก็ได้ ที่ให้ตรงกับหนู เข้าใจไหมคะเด็กๆ นะ เขามีคำมาให้แหละ ข้อความมาให้แล้ว หนูก็ลอกข้อความเหล่านี้นำมาใส่ในตาราง ถ้าตรงกับของหนู โอเคนะคะ ถ้าไม่ตรงหนูก็คิดขึ้นมาเองนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปดูไปอีกหน้าหนึ่ง มีทั้งหมดสามหน้า ขอโทษที่ลูกมีสองหน้า ลูกครูลืมไป อ่ะ มาดูข้อสอง นักเรียนวาดภาพตนเองและเพื่อนต่างเพศของนักเรียนหนึ่งคนลงในกรอบแล้วตอบคำถาม อ่ะ ฝั่งนี้คือภาพนักเรียน ฝั่งนี้คือภาพของเพื่อนต่างเพศ เมื่อหนูวาดภาพเสร็จแล้วให้หนูเขียนชื่อนะ ชื่อลักษณะร่างกาย เออ เป็นอย่างไรอ้วนหรือผอมหรือเตี้ยหรือสูง ลักษณะอารมณ์เป็นไงอารมณ์ใจดีใจเย็นใจร้อนอ่ะ ลักษณะนิสัยเป็นอย่างไรอ่ะ หนูก็เขียนลงมานะ ของเพื่อนก็เช่นกัน เขียนเหมือนกันนะ ต่อไปข้อสาม เมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องเพศและการแสดงออกทางเพศแล้ว นักเรียนเข้าใจว่าอย่างไร เลือกคำตอบที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่าง อ่ะ ให้คำมาทั้งหมดห้าคำ คำว่าเข้าใจ ลักษณะนิสัย รูปร่าง มีความสุข แตกต่าง หนูเอาคำห้าคำนี้มาใส่ในช่องว่าง อ่ะ มาดูข้อความ มนุษย์มีความ จุดจุดจุด กันทั้ง จุดจุดจุด ภายนอกและลักษณะนิสัย การรู้จักรักษานิสัย การรู้จักลักษณะนิสัยของเพื่อนแต่ละเพศ จะช่วยให้เราจุดจุดจุดเพื่อนมากขึ้น และอยู่ร่วมกับเพื่อนเพื่อนได้อย่างจุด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 อ่ะหนูจะใส่ คำไหนลงไปอ่าอันนี้ให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะลูก หรือถ้าใครทำเอง เก่งมากเลยถ้าทำเองเพราะครูอ่านให้หนูฟังแล้วหนูก็เปิด เปิดวิดีโอไปแล้วก็ฟังครูไปแล้วหนูก็เขียนลงไปนะ โอเคนะคะเด็กๆ ค่อนข้างจะเยอะหน่อยเนาะงานนี้คุณครูเออ ส่งไม่เกินวันศุกร์นะเหมือนเดิมนะไม่เกินวันศุกร์ถ้าใครเสร็จวันนี้ก็ก็ส่งวันนี้ได้นะคะแต่ไม่ต้องรีบนะครูให้ส่งไม่เกินวันศุกร์นะส่งวันอื่นได้เพราะว่าวันนี้ครูให้งานเยอะทีเดียว อ่านะและเดี๋ยวเอ่อ วิชาสุขศึกษาเดี๋ยววันจันทร์หน้าเจอกันบ๊ายบายสวัสดีค่ะ